วันอังคาร ตัดกรรมเก่า ขจัดศัตรู ให้มีชัยชนะ พื้นดวง คนวันอังคารเป็นนักสู้ มีความกล้าหาญ ขยันขันแข็ง แต่ก็มักจะมีเรื่องขัดแย้งกับผู้อื่นได้ง่าย มีศัตรูโดยไม่รู้ตัว และต้องเหนื่อยกับการต่อสู้ดิ้นรน เป้าหมายการทำบุญ ตัดเวรตัดกรรมเก่า ขจัดอุปสรรคและศัตรูหมู่มาร เปลี่ยนจากคนใจร้อนให้เป็นคนใจเย็น และเสริมดวงด้านชัยชนะ เคล็ดลับทำบุญเสริมดวง หนึ่ง ถวายของมีคมตัดกรรม ไม่ต้องตกใจ นี่คือเคล็ดลับสายมูโบราณ การถวายของมีคม แด่พระสงฆ์ เพื่อใช้ในกิจของสงฆ์ ถือเป็นการแก้เคล็ดตัดกรรมได้อย่างชะงัด มีดโกน กรรไกร กรรไกรตัดเล็บ อุปกรณ์เครื่องมือช่าง เพื่อตัดสิ่งที่ไม่ดี ศัตรู และโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิต สอง ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลและโลหิต วันอังคารเป็นวันแห่งการต่อสู้และความเจ็บป่วย การทำบุญด้านนี้คือการแก้กรรมโดยตรง บริจาคโลหิต เป็นการทำทานบารมีขั้นสูง ช่วยต่อชีวิตให้ผู้อื่น และเป็นการแก้เคล็ดเรื่องอุบัติเหตุเลือดตกยางออกได้ดีที่สุด ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยของเนื้อนาบุญ อานิสงส์จะส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง และมีชัยชนะเหนือโรคภัย สาม อธิษฐานจิตต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณ ท่านเป็นเจ้าแห่งภูตผี และเป็นผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา หลังทำบุญแล้วให้ไปกราบสักการะท่าน หากวัดนั้นมี แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ แด่องค์ท้าวเวสสุวรรณผู้ยิ่งใหญ่ ขอท่านจงโปรดใช้อำนาจและบารมีของท่าน ปัดเป่าศัตรูหมู่มาร อุปสรรคทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรที่คิดร้ายต่อข้าพเจ้าให้พินาศไปด้วยเทอญ